ดูดวงชาวราศีมีน ผลวันที่7กันยา ตัดขาดไปตลอดชีวิต คนแบบนี้เราไม่คบ คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเคลมทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นก็ของเขา อันนี้ก็ของเขา นะผม อันนั้นก็ของเขา ลำสวยเป็นของเขา นะครับ ลำก็สวยเหลือเกิน นะครับเป็นของเขา ครับคนแบบนี้เราคบได้ไหมคบไม่ได้เคลมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นนะผมไม่ใช่ไปต่อสู้กับเขานะแต่หลบหลีกซ่อนเร้นให้เขาคิดไปข้างเดียว ครับดาบสองไขว้ตกตำแหน่งในดวงชะตา ดวงนี้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องตัดสินใจตัดขาดเลือกใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะเพื่อนเก่าในสมัยเด็กจะกลับมาบอกกล่าวเล่าสิบ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพามาสู่ตัวท่าน มีดดาบปักลงมาดวงนี้ต้องตั้งเป็นสมาธิตั้งมั่น นะผมใครบางคนพยายามจะยัดเยียดสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีสิ่งจังไรให้แก่ท่าน คนแบบนี้คบไม่ได้ต้องตัดขาดตลอดชีวิตครับไม่มีคำว่าปาณี เพราะว่าคนพวกนี้เราไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้เราเปลี่ยนใจตัวเองดีกว่าก็คือออกหนีออกมาแล้วก็คือตัดขาด สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นในการลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายต่อเมื่อท่านหลบหลีกซ่อนเร้น วิ่งหนีออกมาจากคนนิสัยไม่ดีพยายามยัดเยียดคุณมันไม่มีเพื่อนคุณมันไม่มีใครคบ คุณมันไม่เก่ง นะผมคุณมันเป็นคนที่ไม่น่าคบ นะผมเป็นคนที่ไม่มีปริญญา เป็นคนที่ไม่มีจิตใจที่ดีงาม เป็นคนที่จิตใจไม่มีนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตัวเองดีเหลือเกินดีแสนดี ทำท่าทำทางแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะใครก็ดูออก นะครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการมองการไกลดวงนี้แปลว่าไปเขาเรียกว่าไปไกลถึงต่างแดนต่างถิ่น ไปเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตานั่นจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมดวงชะตานี้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่ง3ถ้วย ท่านจะลื่นเริงได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาฟ้าผ่า The Tower เปียง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว The Star ส่องแสงมนจันทรา แปลว่าดวงนี้นะผมถ้าตัดขาดกับใครบางคนนะผมสิ่งชั่วร้ายมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐี10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว โลกนี้มันโหดร้าย ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ต่อสู้แข่งแย่งอดทนอดกั้นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข มีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวเจ็บปวดรวดร้าวอดทนหน่อย ไม่นานดวงนี้ก็จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่า ผลวันที่7กันยาดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตัดขาดกับใครบางคนนะตลอดชีวิตไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องเราผมท้ายคลิปรับฟังชาวราศีมีนดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
นี่คือดวงชะตาชาวราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ และการปรับตัวต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด แม้บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน แต่การที่คุณมีสติและเข้าใจจังหวะของเหตุการณ์ จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี เดือนนี้คุณจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเองทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก แต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป หรือการเชื่อคนง่ายเกินไป เพราะอาจนำมาซึ่งความสับสน หรือความเข้าใจผิดได้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมีนมีแนวโน้มที่จะได้เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่ทำให้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารอย่างเต็มที่ คุณอาจถูกมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญ หรือมีส่วนร่วมในงานที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ความสามารถในการปรับตัวและเข้าใจผู้อื่น จะช่วยให้คุณจัดการกับความซับซ้อนเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น โดยตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับการออกแบบ งานศิลปะ หรือโฆษณา เดือนนี้คุณอาจได้รับโปรเจกต์ที่ต้องใช้ไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ การคิดนอกกรอบ และการนำเสนอแนวคิดอย่างมั่นใจ จะทำให้คุณได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ในขณะเดียวกัน หากคุณทำงานประจำหรืองานที่ต้องเจอคนจำนวนมาก การรักษาความสงบและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ จะช่วยลดความเครียด และป้องกันการเข้าใจผิดได้ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่คุณต้องระวังการทำงานล่วงเวลา หรือการแบกรับภาระมากเกินไปจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การจัดลำดับความสำคัญและเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในบางเรื่องที่ไม่สำคัญ จะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ถือว่ามีความผันผวนบ้าง แต่โดยรวมคุณจะสามารถจัดการได้ดี หากคุณมีการวางแผนล่วงหน้า และรู้จักแบ่งสรรงบประมาณ การใช้เงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดสภาพคล่องได้ สำหรับผู้ที่ลงทุนหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนกลยุทธ์การลงทุน หรือการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการ คุณอาจพบวิธีเพิ่มรายได้จากช่องทางใหม่ หรือได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์จากผู้เชี่ยวชาญ เช่น การลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำแต่มั่นคง หรือการปรับโครงสร้างธุรกิจให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจ ในด้านการใช้จ่ายส่วนตัว เดือนนี้คุณอาจมีความอยากลงทุนกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ เช่น การซื้ออุปกรณ์ทำงานที่ช่วยให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่สามารถเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง การลงทุนในตัวเองถือเป็นการใช้เงินอย่างชาญฉลาด และมีผลระยะยาว แต่ควรระวังการใช้จ่ายเกินจำเป็นในเรื่องที่ไม่สำคัญ เพราะอาจส่งผลต่อความมั่นคงทางการเงินได้ ด้านความรัก ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน มีความพิเศษและซับซ้อนในเวลาเดียวกัน ความสัมพันธ์จะขึ้นอยู่กับการสื่อสารและความเข้าใจที่แท้จริง สำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจมีความท้าทายบางอย่างที่ทำให้คุณต้องหันกลับมามองความสัมพันธ์อย่างจริงจัง การเปิดใจพูดคุยเรื่องความต้องการและความคาดหวังเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณสามารถรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของคู่รักโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและมั่นคงมากขึ้น บางครั้งอาจต้องปรับเปลี่ยนบางสิ่ง เช่น การแบ่งเวลาส่วนตัวและเวลาร่วมกัน หรือการจัดการกับความขัดแย้งเล็กๆที่เกิดขึ้น แต่หากทำได้อย่างเหมาะสม ความรักของคุณจะมีความอบอุ่น และเป็นพลังสนับสนุนให้คุณทั้งสองมากขึ้น สำหรับผู้ที่ยังโสด เดือนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คุณอาจได้พบคนที่มีความสนใจคล้ายกันผ่านงานอดิเรกหรือกิจกรรมทางสังคม การเข้าหาผู้อื่นด้วยความจริงใจและไม่รีบร้อน จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนาน โดยตัวอย่างเช่น คุณอาจได้พบคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือรักศิลปะเหมือนกัน การสนทนาและการแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน จะทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ยังเตือนให้คุณระวังเรื่องการคาดหวังสูงเกินไป หรือความใจร้อนในการเริ่มความสัมพันธ์ได้ เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความไม่สบายใจก็ได้นะครับ การให้เวลาและพื้นที่สำหรับการเรียนรู้กันและกัน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทั้งคู่รักต้องให้เวลาและศึกษาซึ่งกันและกันครับ ภาพรวมของเดือนนี้โดยรวมแล้ว ชาวราศีมีนจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตทางด้านการงาน การเงินและความรัก แต่ทุกอย่างจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความรอบคอบ การสังเกตสัญญาณรอบตัว และการรักษาสมดุลระหว่างความคิด ความรู้สึก และการกระทำ คุณอาจพบว่ามีช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณใช้สติและพิจารณาทางเลือกอย่างรอบคอบ จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีและยั่งยืนได้ การมีเพื่อนร่วมงานหรือคนสนับสนุนที่ดี จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ และยังทำให้คุณเรียนรู้การจัดการความสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการเงิน การวางแผนล่วงหน้าและการลงทุนในสิ่งที่มีคุณค่า เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการจัดการระบบการเงินส่วนตัว จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น และลดความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอน ด้านความรัก การสื่อสารที่เปิดใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นกุญแจสำคัญ ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสด การให้ความสำคัญต่อความรู้สึกของตนเองและอีกฝ่ายจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีความสุข สรุปแล้ว เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความรอบคอบและความอดทน แต่หากสามารถรักษาสมดุลระหว่างงาน การเงินและความรักได้ จะทำให้คุณผ่านเดือนนี้ไปอย่างมั่นคง เต็มไปด้วยโอกาส และเป็นแรงผลักดันให้ก้าวสู่ความสำเร็จในระยะยาว
ได้เลย นี่คือดวงชะตาราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว มีทั้งความท้าทายและโอกาสที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ รอบตัว เช่น การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในงานหรือการรับผิดชอบใหม่ จนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างโอกาสที่เข้ามาโดยไม่คาดคิด เดือนนี้จึงเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความรอบคอบและความอดทน เพื่อให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ด้านการงาน ในเดือนนี้เรื่องงานของชาวราศีมีนจะมีความเคลื่อนไหวที่เห็นได้ชัด ความท้าทายบางอย่างจะมาถึงคุณอย่างรวดเร็ว อาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่มีความซับซ้อน หรืองานที่ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาจำกัด คุณอาจพบว่าตัวเองต้องรับผิดชอบหลายสิ่งพร้อมกัน การจัดลำดับความสำคัญจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น สำหรับคนที่ทำงานประจำ เดือนนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับการยอมรับในผลงานมากขึ้น หากคุณมีความตั้งใจและสามารถจัดการกับงานได้ตรงเวลา ผู้บังคับบัญชาจะสังเกตเห็นความพยายามของคุณ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน ที่อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารไม่ตรงกัน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์เดือนนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่คุณอาจต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับข้อเสนอหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ หากคุณลังเลเกินไป โอกาสนั้นอาจหลุดมือไป กลางเดือนเป็นช่วงที่คุณควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการเจรจาให้เต็มที่ เพราะการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณได้ผลประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับข้อเสนอจากลูกค้ารายใหม่ที่มีเงื่อนไขท้าทาย คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า แต่หากคุณสามารถบริหารจัดการเวลาและทีมงานได้ดี โอกาสนี้จะเปิดประตูสู่รายได้ที่สูงขึ้น และความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีมีนเดือนนี้จะมีความผันผวนเล็กน้อย แต่โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้ คุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น การซ่อมแซมสิ่งของในบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ดังนั้นควรวางแผนการเงินล่วงหน้าให้รัดกุม การตั้งงบประมาณรายเดือนและเผื่อเงินสำรองไว้ จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกตึงเครียด สำหรับผู้ที่ลงทุนหรือมีแผนจะลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรพิจารณาให้รอบคอบ การตัดสินใจที่รีบร้อนอาจทำให้เกิดความเสียหาย การวิเคราะห์ข้อมูลและรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยลดความเสี่ยงได้มาก นอกจากนี้ เดือนนี้ยังมีโอกาสทางการเงินที่มาจากแหล่งรายได้เสริม เช่น งานพิเศษหรือโครงการที่คุณทำเป็นงานเสริม คุณอาจได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานอดิเรกที่สามารถแปรรูปเป็นรายได้ได้ หากคุณสามารถวางแผนการใช้เงินอย่างฉลาด จะช่วยให้คุณสามารถเก็บออมและใช้จ่ายได้อย่างสมดุล ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับคำสั่งงานพิเศษจากบริษัทที่คุณทำงานให้เป็นงานเสริม หรือขายสินค้าผ่านออนไลน์เป็นครั้งคราว รายได้จากช่องทางนี้อาจช่วยให้คุณสามารถชำระหนี้ที่ค้างไว้ หรือเพิ่มเงินออมได้ แต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงที่รายได้หลักยังไม่มั่นคง ด้านความรัก ความรักของชาวราศีมีนเดือนนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือคนโสดและคนมีคู่ ซึ่งแต่ละประเภทมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้นทำให้มีคนเข้าหาคุณอย่างไม่คาดคิด อาจเป็นคนที่คุณรู้จักผ่านเพื่อนหรือสถานการณ์ทางสังคมที่ไม่คุ้นเคย การสังเกตและการรู้จักคนใหม่ๆ จะช่วยให้คุณสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดได้ แต่ควรระวังการตัดสินใจเร่งด่วน อาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น หากคุณไม่ได้ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากพอ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้พบกับคนใหม่ในงานสังคมหรือกิจกรรมกลุ่มที่คุณเข้าร่วม เขามีความสนใจในงานอดิเรกหรือแนวคิดที่คล้ายคลึงกับคุณทำให้เกิดความประทับใจแรกพบ แต่ก่อนจะตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ควรใช้เวลาเรียนรู้กันให้ชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดหวัง สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์อาจมีความท้าทายเล็กน้อยเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด หรือความไม่สอดคล้องกันในแผนชีวิต แต่หากคุณสามารถสื่อสารกันอย่างเปิดใจและเข้าใจความต้องการของคู่รัก จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่คุณและคนรักอาจต้องปรับตัวต่อเรื่องงานหรือภาระส่วนตัว แต่ช่วงกลางถึงปลายเดือน ความสัมพันธ์จะมีโอกาสเติบโต และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ยกตัวอย่างเช่น คุณและคนรักอาจวางแผนการเดินทางหรือจัดกิจกรรมร่วมกัน แต่มีอุปสรรคที่ทำให้ต้องเลื่อนแผน การยอมปรับตัวและเปิดใจพูดคุยถึงความรู้สึกจะช่วยให้คุณทั้งคู่เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคง และสามารถก้าวผ่านความท้าทายได้ ภาพรวมเดือนนี้ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนจะต้องใช้ความรอบคอบ ความอดทน และการวางแผนอย่างมีระเบียบ ชีวิตจะเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ความสามารถในการปรับตัวและการสื่อสารที่ดีเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นความผันผวนทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก ชาวราศีมีนควรตั้งใจฟังสัญชาตญาณและความรู้สึกภายใน เพราะบางครั้งการตัดสินใจจากสัญชาตญาณจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การใช้เวลาในการพิจารณาและวางแผนล่วงหน้า จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคง และไม่ตึงเครียด สรุปง่ายๆ เดือนนี้คือเดือนแห่งการปรับตัวและการเติบโต หากคุณสามารถรักษาสมดุลระหว่างความรับผิดชอบและความสุขส่วนตัว ชีวิตจะเดินหน้าไปอย่างราบรื่น โอกาสดีๆ ทั้งในเรื่องงาน การเงินและความรักจะเปิดประตูให้คุณ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความรอบคอบและความอดทนของคุณเอง
ได้เลย ฉันจะร่างดวงชะตาราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้ ชาวราศีมีนจะพบว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่ก็เต็มไปด้วยบทเรียนที่สำคัญสำหรับชีวิต คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าพลังงานรอบตัวมีความเข้มข้นมากขึ้น และส่งผลกระทบต่อทุกด้านในชีวิต ตั้งแต่การงาน การเงิน ไปจนถึงความรัก ด้านการงาน ในเรื่องการงาน เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามีแรงกดดันเพิ่มขึ้นจากการทำงานที่ซับซ้อน หรือเป้าหมายที่สูงกว่าปกติ บางครั้งงานอาจดูเหมือนหนักหน่วงและต้องใช้ความอดทนมากกว่าที่คุณเคยคาดคิด แต่ในความยากลำบากนี้เอง คือโอกาสในการสร้างความแตกต่างให้ตัวเอง และทำให้ผลงานเป็นที่จดจำ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ช่วงต้นเดือน คุณอาจต้องรับมือกับโครงการใหม่ หรือความรับผิดชอบที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งจะท้าทายทักษะการวางแผน และการแก้ปัญหาของคุณอย่างแท้จริง
ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้จัดการประชุมสำคัญ หรือทำรายงานวิเคราะห์ข้อมูลที่ละเอียดมาก ซึ่งต้องใช้ความรอบคอบและความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญ หากคุณสามารถจัดการงานอย่างมีระบบ และแสดงให้ผู้บริหารเห็นถึงความสามารถในการรับผิดชอบงาน งานชิ้นนี้จะเป็นตัวช่วยสร้างเครดิต และเปิดโอกาสเลื่อนขั้นในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายด้านการแข่งขัน และการบริหารจัดการเวลา หากคุณสามารถวางแผนล่วงหน้า จัดระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพ และไม่หลงไปกับเรื่องเล็กน้อย คุณจะพบว่าผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมาย และลูกค้าหรือหุ้นส่วนจะมองเห็นความเป็นมืออาชีพของคุณ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ คุณอาจพบว่าการขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆเกิดขึ้นง่ายขึ้น เพราะมีความเห็นต่างในแนวทางการทำงาน การรักษาความสงบและความใจเย็น จะช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างราบรื่น ด้านการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีมีนเดือนนี้ค่อนข้างแปรปรวน คุณจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง แต่ก็มีโอกาสสร้างรายได้ใหม่เช่นกัน หากคุณสามารถบริหารเงินอย่างรอบคอบ จะผ่านช่วงนี้ไปได้โดยไม่เดือดร้อน สำหรับผู้ที่มีงานประจำ รายได้หลักยังคงมั่นคง แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่เสี่ยงสูง เพราะอาจทำให้เกิดความเครียดหรือขาดสภาพคล่อง ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือครอบครัวอย่างกระทันหัน เช่น ค่าซ่อมแซมบ้านหรือค่าเรียนของบุตร ซึ่งอาจทำให้ต้องปรับงบประมาณใหม่ ในทางกลับกัน หากคุณมีแผนการเงินที่ชัดเจน เช่น การออมเงิน หรือการลงทุนระยะยาว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เห็นผลตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความมั่นใจในการวางแผนอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออิสระ การบริหารเงินสดสำคัญอย่างยิ่ง คุณอาจพบว่ามีลูกค้าเลื่อนจ่ายเงิน หรือค่าบริการช้ากว่ากำหนด ซึ่งจะท้าทายความสามารถในการบริหารเงินหมุนเวียน การติดตามหนี้และการวางแผนการจ่ายเงินล่วงหน้า จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ดีกว่า เรื่องความรัก เรื่องความรักของชาวราศีมีนเดือนนี้จะมีความซับซ้อน และต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมากสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจพบว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นจากเพื่อน หรือคนใกล้ตัว แต่ยังต้องใช้เวลาสังเกตและทำความรู้จักให้ชัดเจน อย่าหวังผลทันที เพราะความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจเริ่มต้นช้า แต่มั่นคง หากคุณเปิดใจและไม่รีบตัดสิน คุณจะพบว่าคนที่เข้ามามีคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของคุณมากกว่าที่คิด ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักแนะนำคนใหม่ให้พบกัน การสนทนาและการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสบายๆ จะช่วยให้คุณสร้างความเข้าใจและความเชื่อใจได้มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์จะพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติและมั่นคง สำหรับผู้ที่มีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์อาจพบความท้าทายจากความเข้าใจผิด หรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หากทั้งสองฝ่ายสามารถสื่อสารอย่างเปิดใจ และไม่เก็บความรู้สึกไว้ จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เช่นการแสดงความห่วงใยและให้เวลาแก่กัน จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจทำงานหนักจนไม่มีเวลามาเจอกัน หรือเกิดความเข้าใจผิดเรื่องการใช้เงิน หรือแผนชีวิตร่วมกัน การนั่งคุยกันและหาวิธีปรับดุลลาของเวลา หรือค่าใช้จ่าย จะช่วยให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น และลดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ คำแนะนำโดยทั่วไปสำหรับเดือนนี้ โดยรวมเดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความอดทน การวางแผน และการสื่อสารทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก การมองโลกอย่างรอบคอบและมีสติ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดี หากคุณสามารถจัดลำดับความสำคัญ และไม่หลงไปกับความเครียดเล็กน้อย คุณจะพบว่าเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความสำเร็จและความมั่นคง การยืดหยุ่นในการปรับตัวต่อสถานการณ์ใหม่ๆ จะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านปัญหาได้อย่างมั่นใจ และพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา
นี่คือดวงชะตาราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกเหมือนมีลมเปลี่ยนทิศในชีวิต คุณอาจพบว่าตัวเองเผชิญกับเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณต้องปรับตัว และวางแผนล่วงหน้ามากขึ้น เรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ แต่ความละเอียดอ่อนของคุณจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสและอุปสรรคได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความเข้าใจอารมณ์ตัวเองอย่างสมดุล ในด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาส หรือภารกิจใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ งานที่ดูเหมือนซับซ้อนในตอนแรก จะทำให้คุณรู้สึกหนักใจ แต่ด้วยความละเอียดและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณจะสามารถหาวิธีจัดการอย่างชาญฉลาดได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในฝ่ายบริการหรือการจัดการลูกค้า เดือนนี้คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องสื่อสารกับลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ซึ่งการวางแผนและการเตรียมตัวล่วงหน้า จะทำให้คุณผ่านไปได้อย่างราบรื่น สำหรับคนที่อยู่ในสายงานสร้างสรรค์ เช่น งานศิลปะ การออกแบบ หรือการเขียน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะมีแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นบ่อย การลองนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงาน อาจทำให้คุณได้รับคำชมเชย และโอกาสในการก้าวหน้าที่ชัดเจน แต่คุณก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารให้ชัดเจน เพราะบางครั้งไอเดียของคุณอาจถูกเข้าใจผิดได้ง่าย ด้านการเงิน เดือนนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบมากขึ้น แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่การใช้จ่ายแบบเร่งด่วน หรือไม่วางแผน อาจจะทำให้เกิดความกังวลในภายหลัง คุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด เช่น การซ่อมแซมสิ่งของสำคัญ หรือค่ารักษาพยาบาลเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้คุณต้องปรับงบประมาณบางส่วน อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวนี้ยังถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการลงทุนระยะสั้น หรือการเริ่มวางแผนด้านการเงินอย่างจริงจัง ถ้าคุณวางแผนและวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบ การตัดสินใจลงทุนอาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในโครงการเล็กๆ หรือการซื้อสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามเวลา เช่น ของสะสม งานศิลปะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีแนวโน้มราคาสูงขึ้น ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่ครอง เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน เช่น การตีความคำพูด เรื่องการกระทำของอีกฝ่าย แต่ถ้าคุณสามารถพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และแสดงความรู้สึกอย่างซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น และอาจนำไปสู่การวางแผนอนาคตร่วมกันได้ ยกตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจแสดงความห่วงใยในเรื่องการใช้เงิน หรือความคาดหวังบางอย่างเกี่ยวกับการใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งคุณสามารถใช้เดือนนี้ในการปรับความเข้าใจ และสร้างข้อตกลงเล็ก ๆ ที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น การให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ทำร่วมกัน เช่น การออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง การทำอาหารร่วมกัน หรือการวางแผนท่องเที่ยวสั้น ๆ จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและอบอุ่น สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสด เดือนนี้มีโอกาสพบเจอผู้คนใหม่ๆ ผ่านงานหรือกิจกรรมทางสังคม แต่ความสัมพันธ์ใหม่อาจเริ่มต้นอย่างช้าๆ และต้องใช้เวลาในการสร้างความไว้วางใจ คุณอาจรู้สึกว่าความสนใจของคุณไปยังเรื่องส่วนตัวหรือเป้าหมายชีวิตมากกว่าความรัก แต่การรักษาใจเปิดและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ จะทำให้คุณพบคนที่มีความเข้ากันได้ดี ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้พบคนใหม่ผ่านเพื่อนร่วมงาน หรือจัดงานสัมมนาและกิจกรรมสังคม ซึ่งเขาอาจมีความคิดหรือค่านิยมที่ใกล้เคียงกับคุณ การใช้เวลาพูดคุยและทำความรู้จักอย่างเป็นมิตร จะช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างมั่นคง ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจเรื่องความรัก เพราะการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งจะเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ในแง่สุขภาพและจิตใจ เดือนนี้คุณควรใส่ใจเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ การทำงานหนักหรือเครียดมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนล้า การหาเวลาผ่อนคลาย เช่น การเดินเล่น การฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่คุณรัก จะช่วยให้คุณคงสมดุล และมีแรงจูงใจในการจัดการเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจได้ใช้ความสามารถด้านการสังเกตและการวิเคราะห์อย่างเต็มที่ การเฝ้าสังเกตสถานการณ์รอบตัว การวิเคราะห์ข้อมูล และการวางแผนล่วงหน้า จะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องงาน การเงินและความสัมพันธ์ได้อย่างมั่นใจ การเก็บบันทึกหรือจดสิ่งที่สำคัญ จะช่วยให้คุณไม่พลาดโอกาสสำคัญ โดยรวมแล้ว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนจะต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ความละเอียดรอบคอบ และการเข้าใจอารมณ์ตนเองอย่างสมดุล การวางแผนล่วงหน้าและการสื่อสารที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่มีความท้าทายนี้ไปได้อย่างมั่นคงและราบรื่น ในด้านการงาน คุณจะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของคุณเพื่อสร้างความสำเร็จ ในด้านการเงิน คุณต้องใส่ใจการใช้จ่ายและวางแผนการลงทุน ส่วนด้านความรัก คุณต้องรักษาความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อย่างมั่นคง เดือนนี้หากคุณมีความรอบคอบ และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่มีค่า และการเติบโตทั้งด้านอารมณ์และการงาน